อลิอันซ์อยุธยามั่นใจเศรษฐกิจไทยครึ่งปีหลังฟื้นรับอานิสงส์จากมาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจ บริษัททิพยประกันภัยจำกัดมหาชน หันมามุ่งเน้นกลยุทธ์การตลาดเชิงรุกอย่างจริงจัง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการประกันวันนี้ค่ะ พบกับดิฉันนะคะ พันธิพาจารุสัมพันธ์กนก และคุณอนุสรณ์ชิมเพชรค่ะ ผู้สื่อข่าวสายประกันหนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์นะคะ วันนี้ค่ะในช่วงแรกของเรานะคะ ตามทันกระแสของเราเราก็มีข่าวคราวในวงแวดวงประกัน
ครับ
มาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ทราบกันเหมือนเดิมเลย
ก็ขอเสิร์ฟข่าวร้อนๆก่อนเลยก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับคาบเกี่ยวในการปิดบริษัทประกันภัย
ค่ะ อืม
ก็ทางคปภ.มีเอกสารลับออกมาก็คือว่ามีเรื่องให้บริษัทส่งข้อมูลสินไหมทดแทน
ค่ะ
ค้างจากจ่ายคู่กรณี คือมีการเรียนให้กรรมการผู้จัดการและผู้จัดการสาขาบริษัทประกันวินาศภัย 57 แห่ง
อืม
ให้รับรู้ด้วยก็คือด้วยคปภ.ได้มีการตรวจสอบรายงานที่เกี่ยวกับฐานะทางการเงินและกิจการของบริษัทมาอย่างต่อเนื่อง และพบว่ามีรายการที่เกี่ยวข้องกับบริษัทประกันภัยอื่น
ค่ะ
คือค่าสินไหมทดแทนรับคืนค้างรับจากคู่กรณีที่บริษัทบันทึกไม่ครบถ้วนทำให้รายงานดังกล่าวไม่สะท้อนฐานะที่ตัวแท้จริงของบริษัท
อืม
ซึ่งเพื่อให้การกำกับดูแลเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพอาศัยมาตรา 51 วงเล็บ 3 และวงเล็บ 4 แห่งพระราชบัญญัติประกันวินาศภัย พ.ศ. 2535 ทางกพอ.จึงให้บริษัทส่งข้อมูลค่าสินไหมทดแทนค้างรับจากคู่กรณีที่ท่านค้างรับกับบริษัทกมลประกันภัยจำกัดสำหรับข้อมูลสิ้นสุดณวันที่ 31 มีนาคม 2557 และ 30 มิถุนายน 2557 โดยการนี้ทางคปภ.ให้มีการส่งรายงานภายในวันที่ 18 สิงหาคมนี้ครับ
อืม
ก็เป็นเรื่องด่วนของกมลประกันภัยคือ
ค่ะ
ผมจะอธิบายให้ฟังเพราะว่าในการที่อุบัติเหตุชนกันเกิดขึ้น
อือฮึ
สมมุติคู่กรณีคือกมลประกันภัยต้องเป็นฝ่ายผิด
ค่ะ ค่ะ
ต้องทำตัวเลขค่าสินไหมทดแทนให้กับบริษัทประกันวินาศภัยที่เป็นคู่กรณีด้วย
อืม อืม
แต่ในงานนี้คปภ.เข้าไปตรวจสอบอาจจะมีตัวเลขที่ไม่ตรงหรือว่าอาจจะค้างจ่ายอาจจะมีการเขาเรียกว่าปกปิดบัญชีในส่วนนี้ทำให้ค่าเคลมไม่สูงมาก
อืม ค่ะ
แล้วก็ร้องเรียนให้ 57 บริษัทที่เหลือที่มีปัญหากับกมลประกันภัยนั้น
อือฮึ
ชี้แจงตัวเลขแล้วก็ทำตัวเลขให้กับทางคปภ.ด้วยให้การตรวจสอบไปในตัว
อา
ก็งานนี้ก็ไม่รู้ว่ากมลประกันภัยจะเป็นอย่างไรนะครับทางคปภ.จะ ให้โอกาสเปิดช่องทางคือรายงานตัวเลขวันที่
อืม
18 สิงหาคมนี้แต่ในอนาคตถ้ายังไม่มีตัวเลขออกมาจากชัดเจนทางกรมประกันภัยหรือยืดเยื้อออกไป
ค่ะ อือฮึ อืม
ก็ส่อแววต้องมีการภาคทัณฑ์บนก็อย่างที่หลายๆเคสที่ผ่านมาก็มีการสั่งระงับไปแล้วไม่ว่าจะเป็นแล้วบางรายก็ถึงขนาดปิดไปแล้วอย่างเช่น
อืม ค่ะ อือฮึ
ส่งเสริมประกันภัยหรือยูนิอินเตอร์ก็ได้มีการปิดไปแล้วอย่างเช่นแต่บริษัทที่มีการโดนระงับแล้วกลับมาเปิดใหม่อย่างเช่น
อืม ค่ะ
ฟินิกซ์ประกันภัยก็เคยโดนระงับเรื่องราวแบบนี้มาเหมือนกันแต่ก็มีการเพิ่มทุนแล้วก็สามารถดำเนินกิจการต่อได้เหมือนในปัจจุบันครับ
อือฮึ อืม อืมอ่ะก็ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะว่าสุดท้ายแล้วบทสรุปจะเป็นยังไงนะคะ
ครับ ก็ต้องติดตามดูครับหลัง 18 สิงหาคมนี้ครับ
รอติดตามค่ะมาดูกันที่ไทยซัมซุงประกันชีวิตกันบ้างดีกว่านะคะตอนนี้ค่ะได้เปิดตัวสัญญาเพิ่มเติมโรคร้ายแรง3แบบใหม่เลยนะคะคุ้มครองแบบตรงจุดได้มากถึง2ชั้นด้วยมาดูกันบ้างค่ะสำหรับเขาบอกว่าอันดับที่1เลยนั่นก็คือการเสียชีวิตมากที่สุดนะคะนั่นก็คือโรคมะเร็งแล้วก็โรคไตวายนั่นเองทางบริษัทค่ะก็เลยได้ตระหนักนะคะถึงปัญหาด้านสุขภาพที่มีเพิ่มมากขึ้นค่ะจึงได้พัฒนาสัญญาเพิ่มเติมโรคร้ายแรงขึ้นมาอีก3แบบนะคะเพื่อเป็นการสร้างทางเลือกใหม่นะคะให้กับประชาชนนั่นเองโดยแบบแรกค่ะได้แก่สัญญาเพิ่มเติมโรคร้ายแรง7นะคะโรคร้ายแรง DD7 นั่นเองซึ่งจะให้ความคุ้มครอง7โรคร้ายแรงยอดฮิตค่ะอย่างโรคมะเร็งระยะลุกลามนะคะไตวายเรื้อรังกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลันเส้นเลือดหัวใจตีบนะคะรวมไปถึงการผ่าตัดลิ้นหัวใจโดยการเปิดหัวใจแล้วก็ยังมีหลอดเลือดสมองแตกหรือว่าอุดตันด้วยแล้วก็อันสุดท้ายค่ะโรคทางประสาท โรคทางระบบประสาทส่วนกลางนะคะหรือว่า MS นั่นเองก็บอกว่าสัญญาเพิ่มเติม DD7 นี้ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ให้ลูกค้าเนี่ยต้องการเน้นในเรื่องของความคุ้มครองนะคะที่มีอาการโรครุนแรง7โรคหลักเรียกได้ว่าเป็นรุ่นน้องของ DD50 นั่นเอง
ครับ
นะคะมาดูสัญญาเพิ่มเติมอีก2แบบกันบ้างดีกว่านะคะเขาบอกว่า2แบบนี้เนี่ยที่เหลือเป็นเรียกว่าเป็นออปชันเสริมละกัน
ครับ
นะคะนั่นก็คือให้กับลูกค้าที่ต้องการรับความคุ้มครองพิเศษอีกระดับเพิ่มเติมจาก DD50 หรือว่า DD7 นั่นเองซึ่งขยายการดูแลนะคะได้อย่างตรงจุดได้แก่สัญญาเพิ่มเติมโรคร้ายแรง Cancer Plus นั่นเองค่ะโดยเน้นความคุ้มครองโรคมะเร็งระยะลุกลามมะเร็งผิวหนังนะคะรวมไปถึงเนื้องอกในสมองที่ไม่ใช่มะเร็งค่ะแล้วก็ยังมีมะเร็งระยะลุกลามที่เป็นน้อยอีกด้วยแล้วก็อีกหนึ่งสัญญานะคะนั่นก็คือสัญญาฉบับสุดท้ายนั่นเองนั่นก็คือสัญญาเพิ่มเติมโรคร้ายแรง Lady Plus นั่นเองค่ะให้ความคุ้มครองในเรื่องของมะเร็งผิวหนังนะคะแล้วก็เนื้องอกในสมองที่ไม่ใช่มะเร็งเช่นกันแต่ว่าจะเปลี่ยนจากโรคมะเร็งทั่วไปนะคะมาเน้นให้ความคุ้มครองโรคมะเร็งทุกระยะสำหรับสตรีโดยเฉพาะแล้วก็เป็นการเพิ่มเติมสัญญาของ DD Cancer Plus ด้วยนะคะแล้วก็ DD Lady ด้วยจะมอบผลประโยชน์สูงสุด 110%เลยทีเดียวของจำนวนเงินเอาประกันค่ะ อย่างเช่นว่าหากตรวจพบมะเร็งนะคะในระยะลุกลามทางบริษัทค่ะก็จะมีการจ่ายผลประโยชน์นะคะให้ 10% แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีการตรวจพบภายหลังนะคะเป็นมะเร็งระยะลุกลามทางบริษัทก็จะจ่ายผลประโยชน์ให้อีก 100% ของจำนวนเงินเอาประกันอีกด้วย
ครับ
มาดูกันที่จุดเด่นของสัญญาเพิ่มเติมโรคร้ายแรงทั้ง 3 แบบใหม่นี้กันบ้างดีกว่านะคะบอกว่าจะให้ความคุ้มครองโรคร้ายแรงอย่างตรงจุดนั่นเองค่ะแต่ว่าจะมีอัตราเบี้ยการ จ่ายประกันที่ต่ำนั่นเองอย่างเช่นยกตัวอย่างค่ะอย่างเช่นลูกค้านะคะเป็นเพศชายอายุ 30 ปีค่ะถ้าเกิดว่าซื้อสัญญาเพิ่มเติม DD7 นะคะในวงเงินเอาประกัน 1 ล้านบาทจะจ่ายเบี้ยเฉลี่ยวันละ 3 บาทเท่านั้นแต่ว่าถ้าเกิดมีการซื้อตัว DD Cancer Plus ควบคู่ไปด้วยค่ะลูกค้านะคะก็จะจ่ายเงินเพิ่มอีกแค่วันละ2.50 บาทแต่ว่าจะได้ความคุ้มครองนะคะโรคมะเร็งระยะลุกลามเพิ่มเป็น 2 ล้านบาทเลยส่วนผู้หญิงค่ะเพศหญิงของเราแบบเรานะคะถ้าเกิดว่ามีอายุ 30 ปีขึ้นไปซื้อสัญญาเพิ่มเติม DD7 นะคะในวงเงินเอาประกัน 1 ล้านบาทแล้วก็จ่ายค่าเบี้ยเฉลี่ยวันละ 4 บาทค่ะแต่ว่าถ้าเกิดลูกค้านะคะซื้อสัญญาเพิ่มเติมหรือว่าเป็นDD Lady Plus ก็จะควบคู่กันด้วยนะคะก็จะได้คุ้มครองโรคมะเร็งสตรีระยะลุกลามจะกลายเป็น 2 ล้านบาททันทีโดยจ่ายเบี้ยประกันเพิ่มอีกแค่วันละ2.50 บาทเท่านั้นเขาบอกว่าแบบนี้เนี่ยสัญญาแบบนี้ก็เหมาะนะให้เป็นของขวัญวันแม่ด้วย
ใช่ครับก็ใกล้มาถึงแล้ว
นะคะ ใกล้มาถึงแล้ว
ครับ
มาดูสัญญาเพิ่มเติมโรคร้ายแรง DD7 นะคะรวมไปถึง Cancer Plus แล้วก็ Lady Plus กันบ้างเปิดรับประกันนะคะตั้งแต่อายุ 16 ถึง 60 ปีค่ะสามารถต่ออายุสัญญานะคะเพื่อรับความคุ้มครองต่อเนื่องจนถึงอายุ 70 ปีได้นะคะมีจำนวนเงินเอาประกันชั้น ขั้นต่ำนะคะ 100,000 บาทนอกจากนี้ค่ะทางบริษัทนะคะก็ได้ขยายวงเงินเอาประกันภัยรวมสูงสุดในส่วนสัญญาเพิ่มเติมโรคร้ายแรงจากเดิม 5 ล้านบาทนะคะเป็น 10 ล้านบาททั้งนี้ค่ะผู้ถือกรมธรรม์เดิมของบริษัทที่ยังไม่มีสัญญาเพิ่มเติมโรคร้ายแรงนะคะก็สามารถทำเรื่อง ขอซื้อเฉพาะสัญญาเพิ่มเติมโรคร้ายแรงพ่วงกับกรมธรรม์เดิมได้
ครับก็สังเกตได้ว่าจะเป็นถ้าเป็นสุภาพสตรีก็จะเบี้ยประกันถูกกว่า
ค่ะ ใช่
ก็มีการเขาจะเรียกว่ามีอัตราตารางมรณะที่จะมีการประกันชีวิตจะมีการทำทุกๆ10ปี
ค่ะ
ก็อย่างล่าสุดก็เป็นตัวเลขที่ออกมาแล้วก็สังเกตได้ว่าที่เบี้ยประกันของผู้หญิงถูกกว่ากับผู้ชายที่แพงกว่าเพราะว่า ก็พูดตรงคือผู้หญิงเน้นแก่ง่ายแต่ครับ ก็
<laughs> ดูหน้าด้วย
ที่รู้กันอยู่ครับครับก็ที่รู้กันอยู่ก็สังเกตก็เพศหญิงก็จะมีมากกว่าผู้ชายแล้วก็เห็นอยู่ก็เป็นธรรมดาที่เบี้ยประกันก็ต้องถูกกว่า
<laughs> เห็นอยู่ด้วย <laughs> โอเค
ครับ
โอเค
ครับก็มาต่ออีกกรมธรรม์ใหม่อีกค่ายหนึ่งก็จะเป็นทางเมืองไทยประกันชีวิตก็ออกกรมธรรม์ซุปเปอร์กู๊ด
อ่ะ ค่ะ ค่ะ
12/5 ก็คือจ่ายเบี้ย5ปีคุ้มครอง12ปีก็มีจุดเด่นคือรับเงินจ่ายคืนทุกปีรวมรับผลประโยชน์ตลอดสัญญาสูงถึง 155% ของจำนวนเงินเอาประกันภัยนอกจากนี้ยังสามารถใช้สิทธิหักลดหย่อนภาษีตามกฎเกณฑ์ของสรรพากรได้ด้วย โดยจากที่มีการวิจัยออกมาแล้วอย่างเช่นงานสัปดาห์ประกันชีวิตแห่งชาติครั้งที่ 15 ที่เราสองคนได้ไปมาก็
ค่ะ
ประกันชุดนี้ขายดีมากพอสมควรก็มีผลตอบแทน
อืม
IRR ก็อยู่ที่ 3.50% ต่อปีก็มีผู้เอาประกันตั้งแต่อายุ 1 เดือนถึง 50 ปีจำนวนเงินเอาประกันภัยตั้งแต่ 500,000 บาทขึ้นไปแต่ว่ากรมธรรม์ตัวนี้จะเจาะ เป็นกลุ่มวัยทำงานมากกว่าคือืจะเน้นตลาดก็คือ
อ ม
33 ถึง 55 ปีก็ปัจจุบันนี้คือเมืองไทยได้มีการนำเสนอผลิตภัณฑ์ประกันครอบคลุมทุกประเภททั้งแบบออมทรัพย์คุ้มครองตลอดชีพบำนาญอุบัติเหตุส่วนบุคคล Universal Life และ Unit Link โดยพบว่าแบบประกันออมทรัพย์เป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่มียอดขายและอัตราการเติบโตสูงสุดโดยในช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาพบว่าช่องทางตัวแทนนั้นมีอัตราการเติบโตการขายประกันภัยถึง
โห
92% ก็ถือว่าเกือบ 100% เลยทีเดียวก็ครับ
เกือบเต็ม
แม้ว่าในช่วงที่ครึ่งปีแรกที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าเศรษฐกิจจะไม่ค่อยดีแต่ว่าคนยัง
อืม
มีความสนใจในการทำประกันอยู่โดยเฉพาะประเภทสะสมทรัพย์ก็
ค่ะ อืม
เพราะว่าในส่วนหนึ่งที่คนหันไปซื้อประกันสะสมทรัพย์มากขึ้นเนื่องจากอัตราดอกเบี้ยของธนาคารนั้นต่ำ ก็คือ
อืม
2.25% แต่ว่าถ้ามาซื้อประกันภัยนั้นได้อัตราดอกเบี้ยถึง 3.5% ในส่วนของตัวนี้ก็เป็นแรงดึงดูดให้สำหรับคนที่มีเงินอยากจะออมทำให้หันมาซื้อประกันมากขึ้นแล้วก็
อืม
นอกจากนี้
ค่ะ
ยังสามารถลดหย่อนภาษีได้อีกด้วย
อ่า
ครับก็ในส่วนตัวของเมืองไทยประกันชีวิตใน 6 เดือนที่ผ่านมาสามารถเก็บเบี้ยรับรวมได้ที่ 39,440 ล้านบาทมีอัตราการเติบโตถึง 31% โดยแบ่งเป็นเบี้ยประกันรับรายใหม่อยู่ที่ 19,368 ล้านบาทมีอัตราการเติบโตอยู่ที่ 41% และก็เบี้ยประกันต่ออายุหรือ RYP อยู่ที่ 20,072 ล้านบาทมีอัตราการเติบโตอยู่ 23% ครับก็คาดว่าเป้าทั้งปีก็คงจะอยู่ที่ไว้
ค่ะ
15% ตามเป้าหมายที่วางเอาไว้ก็เนื่องจากที่
อืม
ครึ่งปีหลังนั้นอัตราการเติบโตครึ่งปีแรกสูงพอสมควรทำให้ต้องมีการปรับ การเติบโตให้มันสอดคล้องกัน
อืม
ทั้งที่ในช่วงครึ่งปีหลังนี้เป็นอัตราเรียกว่าช่วงพีคของธุรกิจประกันชีวิต
ค่ะ
เนื่องจากมีสรรพากรหรือไม่ก็ภาษีจะเข้ามาส่วนเกี่ยวข้อง
อ๋อ
ก็ทำให้คนหันมาซื้อเยอะแต่ว่ามั่นใจได้เลยว่าก็นายกสมาคมออกมาเอ่ยเองว่าคงไม่เหมือนครึ่งปีแรกแน่นอน
อ๋อไม่เท่านะอ่ะต่อกันเลยดีกว่านะคะกับอันนี้เนาะยอดผู้สมัครสอบตัวแทนประกันชีวิตที่สอบผ่านสมาคมประกันชีวิตไทย
ครับ ครับ
มาดูกันดีกว่าค่ะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะมาดูทางด้านคุณบุษราอึ้งภากรค่ะผู้อำนวยการสมาคมประกันชีวิตไทยนะคะได้เปิดเผยค่ะว่าการสอบความรู้เพื่อขอรับใบอนุญาตเป็นตัวแทนประกันชีวิตนะคะที่สอบผ่านสมาคมประกันชีวิตไทยในเดือนกรกฎาคมของปี 2557 ค่ะมีผู้สมัครสอบทั่วประเทศนะคะรวมทั้งสิ้น 9,571 คนค่ะ ซึ่งเพิ่มขึ้นจากปีก่อนนะคะในระยะเดียวกันซึ่งมีผู้สมัครสอบเพียงแค่ 9,825 คนเท่านั้นจำนวน 9,746 คนหรือว่าร้อยละ 99.19 ในจำนวนของผู้สมัครสอบดังกล่าว มีผู้เข้าสอบนะคะ 13,936 คน แล้วก็สามารถสอบผ่านได้นะคะ 5,307 คนค่ะ หรือว่าร้อยละ 38.08 นั่นเองสำหรับการสอบความรู้นะคะเพื่อขอรับใบอนุญาตเป็นตัวแทนประกันชีวิตที่สอบผ่านสมาคมประกันชีวิตไทย ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมนะจนถึงวันที่ 31 กรกฎาคม 2557 ก็มีผู้สมัครสอบทั่วประเทศนะคะรวม 105,931 คนค่ะ ซึ่งเพิ่มขึ้นนะจากปีก่อนในระยะเดียวกัน ซึ่งมีผู้สมัครสอบ 72,819 คนค่ะจำนวน 33,112 คนนะคะหรือว่าร้อยละ 45.47 ค่ะ ในจำนวนนี้นะคะก็มีผู้เข้าสอบ 75,536 คน แล้วก็สามารถสอบผ่านได้นะคะ 29,384 คนค่ะ หรือว่าร้อยละ 38.90 ของผู้สอบของผู้เข้าสอบด้วย นอกจากนี้ค่ะสำหรับจังหวัดที่มีผู้สมัครสอบสูงสุดนะคะอันดับ 5 อันดับแรกของประเทศตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงเดือนกรกฎาคมปีนี้นะคะคืออันดับที่ 1 นั่นก็คือกรุงเทพมหานครนั่นเองค่ะ ผู้สมัครนะคะมีจำนวน 43,410 คน อันดับที่ 2 ค่ะจังหวัดเชียงใหม่นะคะมีผู้สมัครสอบ 7,768 คนค่ะ แล้วก็อันดับที่3นะคะจังหวัดสงขลามีผู้สมัครสอบนะคะ 6,706 คน แล้วก็อันดับที่ 4 นะคะ จังหวัดขอนแก่นค่ะ มีผู้สมัครสอบ 6,149 คนนะคะ แล้วก็อันดับสุดท้ายอันดับที่ 5 นั่นก็คือจังหวัดชลบุรีนั่นเอง มีผู้สมัครสอบ 3,388 คน
ครับก็สังเกตในช่วงที่เดือนหลังๆตั้งแต่เดือนพฤษภามิถุนาหรือเดือนกรกฎาล่าสุดก็จะเห็นว่าตัวแทนมีอัตราการสอบสูงพอสมควรนี่คือ
สูงขึ้น ใช่
99% ก็สูงกว่าปีที่แล้วก็สังเกตได้ว่า
เยอะมาก
อาจจะเห็นได้ว่าคือคนเริ่มตกงาน
อืม
ก็หันมาทำธุรกิจประกันชีวิตก็จะเห็นตัวอัตราการเร่งในการที่เข้ามาสอบนะครับก็เทียบปีที่แล้วนี่ปีแล้วนี่คือติดลบเลยทีเดียว
ใช่ปีนี้เพิ่มมากขึ้นรอดูติดตามกันต่อไปค่ะว่าปีหน้าจะเป็นยังไงบ้างนะคะแต่ว่าตอนนี้พักกันก่อนค่ะ
ครับ ครับ
ช่วงหน้านะคะ ช่วงของสีสันประกันภัยค่ะ